แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ แดดแท้เนาะ นี่มาเตรียมเครื่อง เตรียมเครื่อง เห็ดหอม เห็ดเข็ม หมักบวบ เลือกก่อนว่ามันอยู่แบบไหน เห็ดเข็ม เอาไปใส่ก่อน เข็มค่ะให้มันสุก เอาผักบวบ มักบวบใส่ โยนไปใส่เลย ล้างให้สะอาดก่อนได้ ไม่ล้างสะอาดมันก็ พอเลย แกงหน่อไม้
โอ้ นี่นี่นี่แค่ ที่เลยจ้าที่เลย นี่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 เจเสพไหมนี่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 มึง เสพอีเบเท้าแล้วจะพอไปจับอยู่จ้าหงแล้ว เอออ้อมันธรรมดาไม่ได้อุดดอก
เราไปบอก
คือถุงพอดีเอ็นมันคือ มึงก็ลง
ฮะ
อืมนะ
ทง
แล้ว แล้วมันมาจะเรื่องของ
ทงเจ้าบ่บักหำมามา
อย่าเถอะคอยว่ามันเฮชิเลย
มันไม่จักกันเห็นอยู่นี่เลยนะ
แม่นโถอันข้อยเอาเสื้อน้ำโค้กมัน
แมนไม่แมนไม่จัก
มัน มัน
บักกอบเอามานะ
มันเอาเสื้อโคตร เขาหรือว่า มันมาซื้อของเขาแล้วเอาถุงเฮ้อไม่ได้ว่าเผื่อดอก
บักกอบบ่ มันมากับเอานะแม่
เอากัน
ห้อยไว้หันบ่มีประโยชน์เพราะว่า
กันอัน ไม่ได้ถุงเสื้อสูงอันนี้มันห้าถุงน้อยอะไรเอาถุงเสื้อเฮ้อแบบน้ำส้มน้ำโค้กเป๊ปซี่น่ะนะมันหลาย
แม่นละ เออ แม่นถูกต้องเหรอ
หมกกะเฮจ่ายนึงเอาไปหาเฮ็ดแถวขึ้นคนนั่นแหละวะ เออ คือหอมแต่เนาะ
เอามาเอาเลย
เอาเพื่อลงเก่งเขาก็เก่งนะเอาแล้วไปลงเอาเยอะนะ
เอาแม่เอาแม่พี่
ผักหวานนะจะมีพึกเชื่อบ่
ผักหวานที่เลือนี่เดมีอยู่
นี่แหละ เออเดี๋ยวเราจะคอยเมื่อเก่งเฮ็ดบดชื่อเฮ็ดบด
แกงหน่อไม้เนี่ยค่อยแกงเฮ้ย
แล้วแล้วอื ม มาลงเก่ง
ชิมมึงดู
ลงเก่งก็เสร็จมาแล้วย้อนยุคแต่เก่าแต่กี้ก็แล้วขึ้นฮอดเถอะ
พอแล้วบ่
คักคักคัก
ฮะ ก็ว่าอายมบ่เอามาอันขวด น้ำปลาแดกก็ว่า เอาไปใช้รถปลาแดกพอเอามาคืนเห็บสั่งก็ว่า ทำไปทำมาผัดอีรถเอามาให้
เออ อีรถถือมา
บ่
อ๋อประเดะนี้ว่าไปน่ะ ก็เรื่องละใช้ประเดะนะ
บ่แซ่บเนาะ
ที่เราค่อยลืมเบื่ออยู่บ่เกมเอาไว้แล้วนะ
อะ <coughs>
ว่าละนึงอันนี้นี่
นี่ค่ะสุกแล้วค่ะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ นี่ หน่อไม้หุ่น
โอ้โอ้โอ้
ประมาณนี้ค่ะ
โอ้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  ที่เราอะ ที่เราพวกนี้เก็บเนี่ยให้มันมี
แต่ถ้ามันโบอันนี้ปลาแดกก็ใส่ปลาแดกอีกก็ได้ เออ ถ้ามักปลาแดก แต่ยายชุบพอดีแล้ว พอดีแชบแล้วชำนี้นะ โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ